ยัดพี่น้องเหยื่อบ่ต้องแพงครับนี่ หาง่ายครับเหยื่อบ่หอยเชอรี่
อู้ยกบ
เฮ้ย
คือเขากบ ครับสวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมเลยครับครับก็ทักทายพี่น้องแบบวันนี้ได้พี่น้อง ปึ๊บ <laughs> ครับทักทายแบบทหารนี่เลยครับอันนั้นก็ทหารน้อยเด้อพี่น้องอยู่ด้านหลังหวัดดีก่อน หวัดดีก่อน ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็พาพี่น้องเลยครับมาย่ำเอียนได้พี่น้องครับตอนนี้พ่อเพิ่นก็ กำลังใส่โลบกบแล้วเลยครับไป เดี๋ยวไปชมกันครับ ยำบังลั่นได้พี่น้อง
เริ่มแบบไหลล่ะ
ไอ้
นี่
<laughs> ลงมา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 ข้างล่างไปเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวมารับชมเลยเด้อพี่น้อง
นี่บ่
บังเลขเป็นยังไง
น้ำบ่ไหล
แน่นบ่ เขาบ่ กับโปเป็นว่าไอ้มองนี่นี่คนมักมองขามเลยเด้อพี่น้อง เขาบ่เพาะ
แล้วน้ำมันบ่ค่อยไหล
ครับเป็นว่าน้ำบ่ค่อยไหล
บ่หลาย
ฮะ อู้เขา <laughs> เขาไหมเนาะ
แม่น
อุ้ยนี่เลยครับ
น้ำเข้าอูด
มองที่คนมองขามเลยครับ ซานี่น้ำบ่เขาแม่นบ่พ่อ
บ่
เออ
แต่มันเคยมีเอียนมาตลอด
แต่มัน นั่นแหละมันมาแต่ทางใดพ่อ
แต่กี้น้ำมันเคยไหลหลาก
อ่ะจับให้ตาไปจ
หาจับถุงแยัง
บถุงยางให้ตาเออ
ถือ เดี๋ยวตาจะสั่นก่อน
นี่เลยครับ บักทันใจเลยพี่น้อง <laughs> ฮะ
ร้องบ่วะ
ถ่ายให้แม่เบิ่งก่อน
ตัวใหญ่บ่ตุก
จังเสียงแน่นแน่งเด้ อู้ยกบ
เฮ้ย
คือเขากบ
นี่
ตาย หมดจ้อย แม่นบ่
จับเบิ่งเบิ่งกำไว้
จับดีๆ
กบอีหยังมาเข้าลั่นวะ
<laughs> เหลือบ่ แม่นหมดแล้วบ่พ่อ
บ่แม่นใช่
หมดแล้ว
บ่ไป
ฮะ หมดจ้อย หมดแล้ว
เสียงเอียนเปิดทง
บ่ฮะ <laughs> ตลาดว่าเสียงเอียน <laughs> ไห้เอียนอู้เอียนน้อยพ่อลูกมัน นี่เลยครับรุ่นนี้นี่ ต้องเอาไว้ได้พี่น้อง เอาไว้ตกปลาโดเลย <laughs> แม่นบ่
อืม
เออ
บ่มีตัวใหญ่เลย
เออ
ไปพาหลานขึ้นไปก่อน
ไปตอนนี้พอเพิ่นก็กอกเหยื่อเลย กับส่วนเหยื่อที่ใส่ก็เป็นบักหอยเลยครับ พอเป็นทุบมาเรียบร้อยแล้ว
มาว่ามันกัดบ่
เอาถือไว้ตา กำไว้ พาไปลุงย่าม
เป็นจังได <laughs> ให้พี่อ้นเบิ่งได้ยักโตแล้ว อ่ะครับตัวนี้ก็เอียนตัวหนึ่งเลยก็กบตัวหนึ่งเด้อพี่น้องงงคือกันแหละว่ากบเข้าได้จังได
ว่าเปลี่ยน
ฮะ
หมดแล้ววะ
กับโปเป็นว่าหมดละว่าเพิ่นน่ะ เขา เขานาน <laughs> เท้าขึ้นไปชีนี่บ่เหลือแล้วเด้อพี่น้อง เฮ้ยเบิ่งนี่
จ้องหน่อยเว้ย
เฮ้ย นี่ เดี๋ยว
น่ะเจียงกุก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 
เคยหน่อยบ่ อู้หอยยังหลายแฮงโพ
ฮะเนาะ
อุ้ย เหลือแต่ลูกมันแล้ว <laughs> นี่ครับเอาไปไว้เด้อพี่น้องไว้ตกปลา ไว้ตีปลาดูแล้วซ้ำนี่ ครับว่าซั่นก็ต้มเป็ดเนาะ
ตุ้มวัดเพชรอย่างเงี้ย
นี่ครับ แซ่บเด้อพี่น้องรุ่นน้อยนี่ รุ่นเอียนขุดอาถือ
ตาใส่บวกมันกัน
มองนี้จังหลัง
พูดอยู่บวก ง่ายออกหลายมือหรอกมันจะเริ่มใส่
ครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับหลังนี้ว่าเป็นจังได
มัดละว่าหล่น
<laughs>
ว่นเนาะ
เบิ่งน้ำไม่ไหลไหม เขาให้บ่ เขาอยู่ เสียงกุกกุกอยู่ เนาะ แม่นบ่พ่อ
แม่น
เขาได้พี่น้อง เฮ้ย เอาเดี๋ยวลุ้นนำกันได้พี่น้อง โอ้หามาแล้วสองพ่อ สองสอง อู้สามบ่
จัก
ฮะ สองคือสามได้พี่น้องหนึ่งหันนี่ ผมกันเนี่ยบ่ทันคือกันเลย <laughs> เอียนหน่อยนี่มันลงไวครับ แม่มีแต่รุ่นแสบๆเลยซ้ำนี่พอ
หน่อยสั่งมัน
ว่าแต่เขาเด้อพี่น้อง ครับถ้าขายก็ขายโลละ200เลยครับอยู่บ้านผม เขาสั่งเลยพี่น้องปีใหม่นี่ เขาบอกว่ารับบ่อั้นครับโลละ150ได้ครึ่งกิโลยัง
โอ้มันตัวใหญ่
บ่มีหูบ่พอเนาะ มาลงมาข้างล่าง
รุ่นนี้นี่มดจักมดจักนั่ง
ลงมา ฮะ เออลงมาลงมามันบ่ปักดอกตัวนั้นน่ะมา ลงมา อุ้ยคือเว้ายากแท้ลงมา เออ เข้าแม่นบ่ <laughs> ครับบ่มีพลาดเด้อพี่น้องลงมาฮะ ส่งแน่นแฮงแท้พ่อ ฮะ โอ้เสียงไหม
จับแย่งอะตา
ใหญ่ขึ้นหน่อย ใหญ่ขึ้นหน่อย โอ้โห
ไง
กับรุ่นงามๆเด้อพี่น้อง
กำไป
รุ่นเหลือบ่
หมดแล้ว
ให้พ่อให้เบิ่งเบิ่ง
หมดแล้ว
โอ้มีแต่หอยอยู่ข้างใน
ไม่ก็หอย
มันบ่มีหูมันบ่พ่อ ฮะ
นี่ดอกเย็นงาม
นี่ครับวิธีการกรอกของพ่อเด้อครับ
ยัดพี่น้องเหยื่อบ่ต้องแพงครับนี่ หาง่ายครับเหยื่อบ่หอยเชอรี่ ใส่มันลงไปครับ นี่ครับคืออัดเนื้อใส่ตู้เย็นครับนี่
โอ้เบิ่งพ่อเพิ่นใส่ว่ะ
ยามนั้นมันเข้าไปมันก็จะกิน
ดับแนวเท่เลย เอียน
มันลั่นมันน้อย
ฮะ ครับบ่มีดับแนวเด้อพี่น้องเอียนนี่
ยามใส่ก็สั่นเหยื่อมาน่ะ ทุบไป
ไป
ปลาล่าง
เดี๋ยวล้างก่อน ไป นี่เลยครับพอต้มแล้วเด้อพี่น้อง เหลวแรงแล้วไป
มืนย่างดีๆ ฟังสิ ย่างน้ำกวนตา เป็นหมองใส่หลอก นี่ปุ๊บนี่ปุ๊บ นี่จะมือดีนะ
อู้โหบวกนี่ไป ก็เป็นตาให้เด้อพี่น้องนี่ ดงเอียนเลยแหละ ครับพอเพิ่นก็ได้ไปหลายเลยเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งดอกอยู่ในหูโอ่งเลยครับ พอขึ้นมาเทนี่เด้อ
อะไรนี่ตลาดนะ
ฮะ
กล้วยคู่ใดมี ฮะ
จาก
กล้วยบ้านมา
พอขึ้นมาเขย่าอยู่พี่พ่อ
มาปลามันยังนั่งอยู่บ่ เชื่อมาปลามันยังนั่งอยู่บ่
พูดมาป่า
ปลาเปรี้ยว
ฮะ
บ่มีว่ะ
หมดแล้ว
ว่าถูกหลายตัวเลย
บ่มีหูมันเนาะ ครับบ่แม่นแต่โพใส่เพิ่นโอ้บ่แม่นแต่โพใส่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง จักไผต่อไผในดอกเนาะ
ผู้นั้นมากก็ยัดผู้นี้มากก็ยัด
ผู้หนึงเข้าผู้หนึงออกผู้หนึงเข้าผู้หนึงออกอยู่หั่นแหละ ให้อีกหลังอยู่ไส
ฟังข้างนอน
ฮะ
ฟังข้างนอน
อ๋ออีกหลังเพิ่นว่าอยู่ฝั่งหัวนอนว่ะ ฝั่งใดฝั่งพุ่นนะ
นี่
รู้ว่ารถเขาอยู่ไหน
ฮะ
รถเขาอยู่
รถเฮาอยู่ทางเขา
ไหนเป็นทาง แต่คนหมาบอม บอก
เห็นห้อยรถเกี่ยวบ่
เห็น
นี่แหละห้อยรถใหญ่อะ เห็นว่าห้อยมันเอาขี้ดินขึ้นมา
ถ้าละปุ่มไง
เออไปลงไป
ไม่เห็นปะ
ได้ ขับหลังวงหนึ่งคันนี้เป้าครับ <laughs> เอ้ย ครับโปมันว่ามืดละวะเห็นนะ น้ำคือไหลแห้งเตะ เฮ้ย ฮะ เป็นจังได
ไม่จัง
คือว่าบ่เข้าดอก เนาะ เสียงเวทีนี่น่าสิหมดบ่แล้ว
อืม
<laughs> บ่เข้าดอกพ่อ
อืม
ครับ น่าสิบ่เข้าเข้าบ่
บ่เข้า
บ่เข้า แม่นบ่ บ่เข้า
ไปหมดแล้ว
ไป ขับหมดแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> มันบ่หมดดอกมันบ่เข้า
ง่ายมือ จะได้พี่น้องเลย
กับผลงานก็เท่านี้เลยเด้อพี่น้องได้ต้มน้อยนึงนี่เลยครับ <laughs> ครับถ้าชอบก็ฝากพี่น้องเลยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
เข้ากบวันนี้
ครับได้กบตัวนึงเลยครับเอียนกันหลายตัวอยู่เนาะเพาะแต่ว่ามันบ่ใหญ่เนาะ
มันบ่ใหญ่
เออ ครับเหยื่อนี่ก็
มื้ออื่นเช้าค่อยลุ้นพร้อมกันกับ
เหยื่อเหนียวเฮ็ดไปได้
ฮะ นี่นะ ไปเฮ็ดน้ำหมักก็ได้ตัว
อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วเด้อพี่น้อง
เดี๋ยว ถือก่อนเบิ่งพอจะเอาไปไว้พยายามตัวนั้นจัก4-5ตัว
ไป กลับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน <laughs> เฮ้ยครับผมก็ขอตัวลาแล้วเด้อพี่น้องไป